สู่ตัวคนเดียวชิคอยชิค ขาดชิงเกี่ยวชีวิตโดดเดี่ยวหัวเส้นทางศิลปินเหมือนนกขมิ้นที่โผบินแรมร่อนทำในกล่องดอน คนไปริมทางแต่ชีวิตยังมาแม้มันเลือนลางสู่สาวสาวฟังเป็นหมอลำแต่เล็กจนโตโอ้อันนี้จ้า โอ้ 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 โอ้
อีพ่อ
โอ้
หนูบอกว่าจังไหน
แม่งเกือบกับพ่อใส่ไปในลูกกู คือสิฟ้าวแห้ง ไม่หยังล่ะอาอาย
หนูบอกอีพ่อว่าห้ามเดาแห้งไว้จ้ะ
มันเป็นการแสดงไหมลูก
มัน
หนูรู้อยู่ค่ะว่าเป็นการแสดง
โอ้เห็นจังไดเนาะบัดนี้เนาะร้าน
พ่อรักหนูนะลูก
ร้านก็บ่เข้าใจ
ไม่
ป้าเหมยเนี่ยนี่
ไม่ใช่
พ่อไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
พ่อ
เกือบกับบ่ใส่
พ่อทำไมเด้าแรง
พ่อห้ามเด้าแรงสิพ่อ พ่อห้ามเด้าแรงต่อไปนี้พ่อห้ามเด้าแต่ แต่ว่าป้าป้าเด้าพ่อได้ใช่ไหม
ไม่ได้
โอ้ย
ป้าเด้าพ่อได้ใช่ไหม
เดี๋ยวให้มันไปนอนซะก่อนเจ้าจะเฝ้าเห็ด
มามิ มาอุ้มหลานไปนอนค่ะ มันสิล่ำสิ่งบ่จบขึ้น
ไปไปไปมือไปเรียนหนังสือมันสิไปบ่ได้ไปลูกไป
ไปเร็วๆ
เดี๋ยว
โอ้ยนั่นคือมึนเดี๋ยวสัว
พ่อสัญญานะว่าพ่อจะไม่เด้าแรง
ไม่เด้าแรงครับผม
มาป้าก็สัญญามา มาเร็วๆมาสัญญากัน
โอ้ยเนาะ
<laughs>
พี่พี่มาทางนี้ลูก
ป้าบ่เดาอีหลี แม่งบ่เสียใจกูเลยบัดที่นี่
พ่อสัญญากับหนูนะว่าพ่อจะไม่เด้าแรง
ครับ
กูบอกแล้วตัวอย่าพาลูกพาเต่ามาล่ำเนาะ พามาล่ำมันก็ไปเอ็กซี่แล้วมันเดาได้เองมันสิเดาได้ติ ฮะ
หนูสิไปจอบเบิ้งอยู่หน้าหาน
จอบเบิ่งเขาหน้าห้านอีก
ไปนอนไปนอนมันสิไปโรงเรียนบ่ได้มืออื่น
ได้
ได้จังไหนไป
ไปไปเที่ยงก็ได้ตัว
แม่มึงอย่าไปโรงเรียนเที่ยง
พอมึงเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนติ ที่ไปเที่ยงจังไหน ไปนอน
พ่อต้องสัญญากับหนูก่อนว่าพ่อสิบ่เดาแห้ง
อ่ะพอไปเดาแรงลูก
สาธุ
ลองอยู่คนละบองก็ได้นกลองอยู่ท้องพุ่นละ โอ้ยกูมานายแท้เนาะ
แต่เล็กจนโต
มึงบักแสนจะทานมันยังบ่มาอุ่นอัวเลย
โอ้อนิจจาพรสวรรค์
เอาลูกไปนอน
ชอบเพลงเพลงเสียงลำวันนี้มาขอให้แฟนช่วยจำชื่อเสียงเรียงนะ